สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมรัชพล ทองถมนะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องผลกระทบของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ พัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารช่วยให้การทำงานและชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ดีขึ้น แต่พัฒนาการดังกล่าวย่อมทำให้เกิดผลกระทบต่อสังคมมากมายทั้งด้านบวกและด้านลบครับ ครับสำหรับวันนี้เรามาพูดถึงด้านบวกกันก่อนนะครับ 1. เสริมสร้างคุณภาพชีวิต เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารช่วยทำให้มนุษย์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วยส่งเสริมให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน ทำให้มนุษย์รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้มากขึ้น ไม่ต้องเสี่ยงภัยกับงานที่มีอันตราย มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ มีเครื่องมือสื่อสารโทรคมนาคมสมัยใหม่ ทำให้ติดต่อถึงกันได้สะดวก มีระบบคมนาคมขนส่งที่รวดเร็ว สามารถติดต่อสื่อสารได้โดยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะเดินทาง ครับนี่เป็นภาพเทคโนโลยีสารสนเทศช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพความเป็นอยู่นะครับ เป็นภาพที่เทคโนโลยีด้านต่างๆนะครับ ด้านดาวเทียม ด้านการแพทย์ ด้านการเรียนต่างๆนะครับ การส่งเสริมความเสมอภาคในสังคมและการกระจายโอกาส เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารช่วยมีการกระจายข่าวสารไปได้ทั่วทุกแห่ง แม้แต่ในถิ่นทุรกันดาร มีการใช้ระบบการเรียนสอนทางไกลทำให้มีการกระจายโอกาสการเรียนไปยังท้องถิ่นห่างไกล นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบรักษาพยาบาลผ่านเครือข่ายสื่อสารทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสได้รับการรักษาเท่าเทียมกันครับ ตามภาพนะครับ เป็นการสื่อสารทางไกลผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ การเรียนสอนให้ส่งเสริมค้นคว้าวิจัย ในสถานศึกษามีการนำคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มาสร้างสื่ออิเล็กทรอนิกส์ประกอบการเรียนการสอน เช่น วิดีทัศน์ e-learning นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยการจัดการเรียนการสอน เช่น จัดตารางสอน คำนวณระดับคะแนน จัดชั้นเรียน ทำรายงาน เพื่อให้ผู้บริหารได้รับถึงปัญหาและการแก้ไขปัญหาในโรงเรียน การรักษาสิ่งแวดล้อม ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติได้มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เช่น การอนุรักษ์ป่าไม้ มีการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมติดตามข้อมูลสภาพอากาศ การพยากรณ์อากาศ การจำลองรูปแบบสภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อปรับปรุงแก้ไข การเก็บรวบรวมข้อมูลคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำ การตรวจวัดมลภาวะตลอดจนการใช้ระบบตรวจวัดระยะไกลมาช่วยที่เรียกว่าโทรมาตร นี่นะครับ เป็นภาพโทรมาตรของกรมชลประทานนะครับ การรักษาความปลอดภัยนะครับ ปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อมีการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น การตรวจสอบสัมภาระในการเดินทาง การตรวจสอบอาวุธและวัตถุระเบิดนะครับ นี่ครับเป็นเครื่องที่ให้คนลอดผ่านนะครับ จะพบเจอได้ตามสนามบินหรือห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ 6. การผลิตในอุตสาหกรรม และการพาณิชยกรรมนะครับ การแข่งขันทางด้านผลิตสินค้าอุตสาหกรรมจำเป็นต้องหาวิธีการในการผลิต เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทในการใช้ข้อมูลข่าวสาร เพื่อการบริหารและการจัดการ การดำเนินการให้สามารถผลิตสินค้าได้จำนวนมากและมีต้นทุนต่ำและรวมไปถึงการให้บริการลูกค้าเพื่อให้ซื้อสินค้าและใช้บริการสะดวกรวดเร็วขึ้น ปัจจุบันเราสามารถใช้ บริการทางอินเทอร์เน็ตในรูปแบบของพาณิชยกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เช่น การซื้อสินค้า การทำธุรกิจทางการเงิน การดูข้อมูลที่มีผลกับธุรกิจนะครับ นี่ครับเป็นเว็บไซต์ขาย หนังสือนะครับ ออนไลน์นะครับ การสร้างสรรค์ผลงานและการพัฒนาความคิด เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมีแนวโน้มที่จะมีบทบาทยิ่งขึ้นต่อชีวิตประจำวันด้วยเหตุผลนี้เยาวชนจึงต้องเรียนรู้การเข้าใจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อให้สามารถนำความรู้ไปพัฒนาสิ่งต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติได้ โดยลดพึ่งพาอาศัยเทคโนโลยีหรือซอฟต์แวร์จากต่างประเทศในการ นี้หลายสถาบันเช่น สถาบันส่งเสริมสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวทครับ นี่คือภาพการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ของสสวทนะครับ การส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับ ในการเลือกตั้งระดับต่างๆ มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อกระจายข่าวสารและให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญของระบบประชาธิปไตย ในการเลือกตั้งมีการใช้คอมพิวเตอร์รวมผลคะแนนให้สื่อโทรทัศน์ วิทยุอินเทอร์เน็ต รายงานผลนับคะแนนนะครับทำให้ทราบผลได้อย่างรวดเร็ว นี่ครับ เป็นภาพเป็นทางเว็บไซต์ของกกต.นะครับ หรือสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งแห่งชาตินะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ